โอ้ยทางแม่ ทางดีๆก็ไม่ไป
มีแต่พ่อ
อ่ะไหนๆก็มาแล้วลงไปดูแล้วกันนะครับเมื่อวานเราไปเจอหินเลยนะ
อ่าผาไอหินหำตั้ง
อยู่นี่เราเจอ
ผาหำหด
<laughs> ไปลองดู สภาพแวดล้อม อย่าบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยว เป็นผู้ประสบภัย
จะบอก